ครับพี่น้องคลิปนี้ก็มาชมกันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับแล้วก็ ผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องครีมศูนย์เขานะครับลูกพะโคนะครับ ขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้อง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้แปดโตฮอดสิบโตนะครับ อายุที่เหมาะกับ ห้ามือฮอดสี่สิบห้ามือนะครับอายุ แล้วก็มี ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับขวดละร้อยนะครับพี่น้อง ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผู้ใด เก็บเงินปลายทางก็บวกอีกห้าสิบบาทนะครับ สิบขวดแถมหนึ่งนะครับพี่น้องส่งฟรีนะครับ เงินโอนกับพันหนึ่งนะครับพี่น้องคันเก็บปลายทางก็ บวกอีกนะครับห้าสิบบาทนะครับแต่คนถามว่าเป็นหยังคือ ปลายทางคือมีบวกนะครับพี่น้อง บริษัทเขาบวกอยู่แล้วนะครับการเก็บเงินปลายทางนะครับ คันมั่นใจก็โอนเงินมานะครับพี่น้องกันได้ถึกนะครับแต่ว่าคัน เอาและสำบายใจก็เก็บปลายทางนะครับพี่น้องแต่ก็ต้องยอมจ่ายอีกนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ชุด สามสี่เดือนห้าเดือนนะครับพี่น้อง รอยานมนะครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมอบมอบสิให้เบิ้งนะครับนี่ ใส่แม่นะครับ แม่กับมีว่าไทยกลางไทยใหญ่นะครับว่า บามันเลือดดีก็มีนะครับพี่น้อง <coughs> นี่นะครับตัวนี้ให้เบิ้งนะพี่น้อง สี สวยนะครับ สีสวยนะครับสีแดงเข้มนะครับตัวนี้ บ่มีด่างเลยนะครับโบสนะครับ หูขอบหูดำนะครับขอบตาดำดังดำเพศดำนะครับ แข้งขานะพี่น้อง แข้งขากับมีดำนะครับ นี่นะครับ คือลักษณะของงัวโบดนะครับแดงเข้มนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกตัวนึงนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นที่เด็ดนะครับพี่น้อง ของรุ่นนะครับ นี่นะพี่น้อง ยางมาแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าแดงเข้มที่เด็ดเลยนะครับ นี่นะครับให้เบิ้งเล็บนะครับพี่น้องบ่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่นะครับคอกปูนก็สิเป็นจังซี่เลยนะครับ คอกปูนนะครับ บ่ได้ปล่อยเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ โอ้สวยนะครับเนี่ย ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดรอยานมนะครับ โตแดงเข้มนี่ ถือว่าแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่น้องแข้งขาเบิ้งนะครับพี่น้องงัวโบดเข้มนะครับแข้งขาคอขาโบดเข้มเลยนะครับ เพิ่นก็จะมีเสริมอาหารนะครับพี่น้องให้อาหารเทไว้เลยนะครับ ได้หิวก็มากินนะครับ เพื่อ ให้เขาสมบูรณ์นะครับพี่น้องแม่ที่ให้นมก็จะได้สมบูรณ์นำนะครับให้หัวอาหารซอยลูกนะครับสิบ่ได้ไปรีดนมแม่หลายนะครับ อู้ตัวนี้ สองตัวเฮี้ยงกันนี่ถือว่าที่เด็ดเลยนะครับเนี่ย สวยนะครับพี่น้อง เสียดายจะคอกปูนนะพี่น้อง เล็บนะครับ แม่กับนี่นะครับพี่น้อง แม่ก็เป็นงัวไทยกลางไทยใหญ่นะครับสีกับแดงแดเหลืองแดนะพี่น้องแต่เบิ่งการจ่ายลูกนะครับ เวลาไปซื้องัวนะครับพี่น้องให้เบิ่งผลงานนะครับ ชุดนี้ยังบ่ทันได้หย่านมนะครับพี่น้อง หลายคนหลายคนสอบถามเขาว่ามีราคาบ่นะครับ ราคาก็มีคร่าวๆนะพี่น้องแต่เพิ่นบ่บ่ทันได้ เปิดเป็นทางการนะครับเพราะว่ามันบ่ทันได้หย่านมนะครับต้องเบิ่งพัฒนาการการเติบโตนะครับ ต้องขายในณปัจจุบันนะครับพี่น้อง บางตัวก็เป็นตัวฮักเพิ่นก็บ่ได้ขายนะครับพี่น้อง ก็ต้อง หลายคนสอบถามเข้ามานะพี่น้อง นี่นะครับ คู่นี้ถือว่าอู้งามนะครับนี่คู่นี้ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งบันท้ายนะครับ อู้สีจับนะครับพี่น้อง สีสวยเลยถ่ายสวยนะครับนี่ โอ้คู่นี้สวยเด็ดเลยนะครับนี่ในรุ่น สองตัวนี้ อายุตัวหนึ่งน่าจะเยอะกว่านะครับตัวนี้ตัวนี้หนากว่า นะครับตัวอยู่ข้างหน้ากล้องนี่หนากว่านะครับพี่น้อง ลำตัวหนาลึกกว่านะครับ หนังอะเรื่องของหนังก็หนากว่านะพี่น้องเรื่องกระดูกแข้งขาก็ ลื่นกันนิดนึงนะครับตัวข้างหน้านี่ตัวใกล้นี่สิหนากว่าใหญ่กว่านิดนึงนะครับพี่น้องแต่อายุน่าจะหลายกว่า คือกันนะครับ ตัวน้อยก็มาดีคือกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ให้เบิ้งนะพี่น้อง แล้วก็ซื้อมาโคมละเก้าหมื่นนะครับเก้าหมื่นกว่าแสนแสนต้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องแสนกว่าๆนะครับ ซื้อแม่ลูกนะครับ ลูกได้เดือนสองเดือนก็ซื้อมานะครับ พี่น้องว่าแต่ให้เห็นลูกงามนะครับ ซื้อมาเลยนะครับบ่ได้สนใจแม่นะครับโอ้นี่นะครับพี่น้องสวยนะครับ เบอร์นะครับ ผมสิขึ้นให้นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถาม แต่ว่าเราธุรกิจหลายนะพี่น้องเฮ็ดหลายอย่างนะครับ โทรมาช่วงที่กำลังยากกับบ่ได้รับนะครับ หลายคนโทรมาว่าติดต่อยากนะครับ พี่น้องบ่ค่อยได้รับนะครับ ก็คือเพิ่นงานเพิ่นหลายนะครับ พี่น้องไปไปมาๆนะครับสวยนะครับเนี่ยไปเดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้นะครับพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่นะครับตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็เปิดนะครับ พี่น้องเปิดอยู่ที่ห้าหกหมื่นนะครับ แล้วแต่ตัวนะผู้ใดที่เอาไปเฮ็ดคุ้มฝูงนะครับ ก็ได้นะครับ พี่น้องถือว่าเฮ็ดคุ้มฝูงได้สำบายนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามาดีนะครับ สวยหัวโล้นนะครับ พี่น้องเฮ็ดเขานะครับ ดูดีนะครับนี่นะพี่น้องคอกนี้นะครับคอกนี้มีอยู่สิบกว่าตัวนะครับ พี่น้องตัวนี้ขายไปขายไปเบิดแล้วนะครับ เพื่อนว่าขายไปเบิดแล้วนะครับ ในคอกนี้รอจัดส่งนะครับ มันมีสิบเอ็ดตัวนะครับก่อนขายนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าตัวนะครับ แสดงว่าจัดส่งไปแล้วนะครับ พี่น้องอ่านี่นะพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ มีแต่ลูกพอดีๆนะครับ พี่น้องนี่นะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ถือว่ามาดีคือกันนะครับ พี่น้องแดงเข้มโบ๊ทนะครับแข้งขาดีนะครับทางพุ่นก็มีนะครับพุ่นนะครับ นี่ก็เฮ็ดเขาแล้วนะพี่น้องแผลกำลังสิแห้งนะครับนี่ แผลกำลังสิแห้ง อึ๊บ นี่นะครับ เหมาะนะครับพี่น้องผู้ใดไปเฮ็ดคุ้มฝูงนะครับคุ้มฝูงนี่เหมาะเลยนะครับ ให้เบิ่งลักษณะบราห์มันเลยนะพี่น้อง หูนะครับหูรูมาทางหน้านะครับพี่น้อง หนาสันนะครับหนานะครับหนังหนานะครับ เบิ่งบ่ยากนะพี่น้องขอแค่ให้หนังหนานะครับ คำว่าบราห์มันนี่ต้องหนังหนานะครับ ถ้าหนังบางๆบ่หนาบ่ย่นหันแสดงว่า มันแต่เลือดกับบ่บ่ดีบ่สูงนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกทางเทิงอีกนะครับพี่น้องคอกทางเทิงก็เป็นชุด รอยานมคือกันนะครับรุ่นเดียวกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องชมต่อนะครับนี่คือชุด เลี้ยงลูกนะครับพี่น้อง คอกสองนะครับ รุ่น อายุ สี่ห้าเดือนนะครับพี่น้อง โอ้สวยนะครับเนี่ย หน่วยการดีนะครับ หน่วยการดีเลยนะครับ สีแดงเข้มนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เบิ้งตัวนี้นะครับ อึ๊บ โอ้ผมให้เบิ้งกกหางนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สีนะครับพี่น้อง สีสวยนะครับ เรื่องเม็ดสีไม่ต้องห่วงนะพี่น้องไว้ใจได้นะครับ เข้มๆเลยนะพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าหนานะพี่น้องหนากว่าหางใหญ่นะครับ โอ้ สวยนะพี่น้อง ยืดงามเลยนะครับเนี่ย ย่างมาให้เกาให้เล่นนะครับ หนาดีนะครับพี่น้อง ชุด รอยานมนะครับ ถูกใจหลายๆคนนะครับเนี่ยกระดูกแข้งขาดีนะครับ ว่ามาดีนะครับนี่ อ่า ขี้เล่นนะครับ นี่ คืองัวคอกปูนเป็นจั่งซี้นะครับ แล้วบ่ค่อยได้ย่างครับพี่น้อง เล็บมันบ่นี่นะครับ เล็บบ่ค่อยสวยนะครับพี่น้อง เล็บดีๆก็สิบิดสิเบี้ยวไปเลยนะครับ แต่ว่าข้อแข้งข้อขาเล็บดีนะครับ เอ้ย ข้อขานะครับดี ตรงดีนะครับ แต่ว่าเล็บเบี้ยวนะครับพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดานะครับ นี่นะครับพี่น้อง สะออนนะครับ ส่วนสิงามจั่งซี้ก็ต้นทุนก็ธรรมดานะพี่น้อง การกินการอยู่อาหารนะครับ ต้องกินดีอยู่ดีอาหารนะครับ ใครที่สีอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีก อ่ะ นี่นะพี่น้อง นี่นะครับ อาหารนี่ก็ใส่ล่างไว้เลยนะครับพี่น้อง ให้กินนะครับ หิวยามใดก็มากินนะครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ หนาครับ คนนะพี่น้อง กินตลอดนะครับ กินได้ตลอดนะครับ กินได้กินดีนะครับเนี่ย นี่ใส่ไว้เลยนะครับ ผิวพรรณดีอ้วนสมบูรณ์นะครับ สวัสดีครับพี่ ให้โชคเหรอครับ รถให้โชคเหรอครับ นี่ ครับ ขาดอยู่กี่พัน <laughs> ครับ โอ้เลี้ยงงัวนะพี่น้อง ถือเลขนะครับ ออกเลขรถเพิ่นนะครับ สามแปดนะครับ <laughs> เลขเดียวกันกับรถผมเลยนะพี่น้อง ผมบ่ได้ซื้อ นี่นะครับ โอ้ กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ ไปนะครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับงัวตามคักนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ